ใช่ร้านอาหารแห่งนี้ไหมนะ ที่พี่สาวฉันบอกว่าให้มารอที่นี่น่ะดูเหมือนว่าจะมีหญิงแก่คนหนึ่งอยู่ด้วยนะเนี่ย ร้านอาหารแห่งนี้นี่มันยังไงกันนะ แล้วพี่บอกว่าจะมาทำไมไม่มาสักทีล่ะ ไหนบอกว่าจะให้ของขวัญฉันก่อนวันคริสต์มาสไง และนี่ก็คือร้านอาหารแห่งความตายของสองพี่น้องคุณยายคู่หนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะบัดนี้
โอ้ยหมดเวลาอายุไขของฉันแล้วพี่คะขอฝากกำไลนี้ไว้ส่งต่อให้พี่ดูแลร้านนี้หน่อยนะฉันแก่เกินจะอยู่ที่นี่แล้วขอโทษด้วยนะที่เป็นน้องที่เห็นแก่ตัวทิ้งให้พี่สาวเฝ้าร้านนี้อยู่คนเดียว
นี่คือพี่น้องสองคนที่เฝ้าร้านแห่งนี้ ร้านอาหารแห่งความตาย
ไปเถอะจ้ะเดี๋ยวฉันจะดูแลเองนะน้องฉันอายุไขของเจ้าสั้นกว่าพี่นะขอบคุณมากเลยนะไว้เจอกันชาติหน้าฉันจะดื่มแล้วนะ ลาก่อนนะพี่จ๋า
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารแห่งความตายและความหวัง ผู้ใดประสงค์ที่จะต้องการไปเกิด
หรือว่าต้องการย้อนอดีตก็สามารถมาที่นี่ได้ฉันจะรอเธอที่นี่นะ
และเรื่องราววุ่นวายก็ได้เริ่มต้นที่บ้านหลังหนึ่ง เราจะแต่งงานกันแล้ว เอ๊ะ นั่นแฟนฉันกับน้องสาวฉันนี่
เออที่รักเฮ้ย
นี่พวกนายหักหลังฉันงั้นเหรอ
เหมือนว่าบ้านหลังนี้นั้นน้องสาวของเธอจะเป็นคนหักหลังพี่สาว
ฉันรับไม่ไหวแล้ว
พี่สาวนั้นโมโหให้น้องสาวมากๆ
ทำไมสามีของฉันต้องทำแบบนี้ด้วย ฉันจะฆ่าตัวตาย
เออ เดี๋ยวก่อนดิคุณอยากจะตายงั้นเหรอผมมีทางเลือกให้คุณนะ
เอ๊ะ ใครอะคุณหมายความว่ายังไง อยากจะตายต้องมีทางเลือกด้วยเหรอ
ท่านทูตครับตอนนี้เราได้ผู้ประสงค์ต้องตายแล้วครับเพียงแค่คุณเดินทางไปตามร้านอาหารแห่งนี้แล้วคุณจะได้พบโชคชะตาของคุณนะครับขอให้คุณโชคดีแล้วกัน
ฮะ ฮะ เอ้า เดี๋ยวก่อนสิ
และแล้วดูเหมือนว่าเธอนั้นจะตัดสินใจไปร้านอาหารแห่งนี้
เอ๊ะเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย ร้านมันดูเป็นเวทมนต์มากเลยนะ
อืม
ทำไมฉันไม่เคยเห็นร้านนี้มาก่อนเลยล่ะ โห สวยมากๆเลยนะ แล้วฉันต้องไปทางไหนเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารของพวกเรา
ยินดี คุณประสงค์อยากจะตายเดินไปข้างหน้าเลยครับ ตามฉันมาได้เลยค่ะลองตามไปดีกว่า
เอ๊ะ
โห
ท่านทูตคะมาแล้วค่ะมาแล้วเหรอเธอทำหน้าที่ได้ดีมากไปได้แล้วแหละ
รับทราบค่ะท่านทูต
เธอเองปรารถนาอยากจะตายสินะลองฟังฉันก่อนดีไหม
เออ ใช่ค่ะ หนูโดนนอกใจก็เลยอยากจะตายน่ะ
ฉันมองเห็นอดีตแล้วก็อนาคตของเธอนะสาวน้อยเธออยากตายเธอก็แค่ดื่มน้ำแก้วนี้นะ
แล้วแบบนี้ฉันจะไม่ได้ตายทรมานใช่ไหมคะดื่มเลยก็ได้ค่ะ
ฉัน แต่เดี๋ยวก่อนสิถ้าเธออยากจะรู้ว่าเรื่องราวของสามีและน้องสาวเธอมันเป็นยังไงนั่นน่ะเธออาจจะสามารถย้อนกลับไปอดีตก็ได้เพียงแค่กินสิ่งนี้แต่ว่าเธอจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะ
เอ๊ะ ฉันกินก็ได้งั้น
อย่าลืมว่ากลับมาให้ทันเวลาล่ะเข้าใจไหม
เอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหมือนว่าหญิงแก่คนนี้ต้องการให้เธอนั้นมีทางเลือกมากกว่า
เธอไม่มีเหตุผลที่จะต้องตายแบบนั้นนี่นะขอให้เธอได้รับรู้ความจริงเถอะนะสาวน้อย
และเวลาก็พาเธอย้อนกลับไป
จะตามหาความจริงบางอย่าง
โอ๊ย
ทำไมตัวเราเป็นสีม่วงแบบนี้ล่ะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย คุณเหมือนเป็นบ้านน้องสาวฉันเลยอะฉันเดินเข้าไปดูดีกว่า
และดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ แฟนของเธอและน้องสาวนั้นจะเจอกันก่อนแล้ว
นี่พวกเขาเจอกันก่อนฉันงั้นเหรอ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
พี่คะเราจะทำยังไงดี อยากจะกลับบ้านจังเลยอะอะไรกันเนี่ย นี่มันเหตุการณ์ตอนไหนนะ
เวลาในอดีตตอนนี้ก็ได้แสดงเหตุการณ์ทั้งหมดให้เธอได้เห็น
ร้อนไหมนั่นน่ะน่าอร่อยจังเลย
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขกันมากๆ
แท้ที่จริงแล้ว ลูกเราร้องไห้แล้ว
ไปดูลูกเธอ อะไรนะ น้องสาวของฉันมีลูกแล้วเหรอเนี่ยทำไมนายโกหกฉันแบบนี้ผู้ชายเฮงซวยเอ้ย เดี๋ยวนะทำไม แล้วทำไมน้องฉันไม่บอกว่ามีลูกล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันนะ
โอ้ลูกแม่ร้องแล้วเหรอลูก หิวนมใช่ไหม
ลูกโตแล้วด้วย อะไรกันเนี่ยสิ่งที่น้องสาวของเธอซ่อนความลับไว้ก็คือ เธอโกหกว่าไปเรียนหนังสือแต่จริง ๆ แล้วเธอกลับมีลูกกับคนรักของพี่สาว ดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอก็มีความสุขมากๆ
หรือว่าเป็นฉันนะ ที่ไปแย่งครอบครัวของน้องสาวก่อน
และแล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะกลับไปยังอนาคต ไม่ได้การละ ฉันต้องกลับไปถามให้เจ้าตัวให้แน่ใจ เธอเองก็ตัดสินใจกลับไปยังร้านอาหารแห่งความตาย เวลาก็ได้นำพาเธอมาที่นี่
โอ้
หืม กลับมาแล้วเหรอเนี่ย รับรู้อะไรมาล่ะเนี่ยตกใจเชียวนะ
น้องน้องสาวของฉัน คุณยายคะ ฉันไม่อยากตายแล้วค่ะ ฉันจะกลับบ้านไปถามน้องสาวของฉันตอนนี้ ขอบคุณนะคะ คุณยาย หนูไม่อยากตายแล้ว
เธอเองก็ตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อถามความจริงน้องสาว
เหตุการณ์นี้กลับมาอีกแล้ว
เอ๊ะ
พี่กลับมาแล้วเหรอ
เออคือฉันอธิบายได้นะ
พวกเธอไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นหรอกเข้าใจไหม ช่วยอธิบายมาทั้งหมดที
เอ๊ะ
ก่อนหน้านี้นายเจอน้องฉันก่อนฉันแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมถึงไม่รีบบอกฉันล่ะ <laughs> พี่พระพายขอโทษนะพระพายไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยอะไม่ได้ตั้งใจจะแย่งแฟนพี่สาวนะ
ฉันเองนี่แหละเป็นคนผิดรักน้องสาวของเธอนะ
ทำไมนายไม่รีบบอกล่ะฮะ พวกเราเกือบจะแต่งงานกันนะ พี่คะ จริงๆ แล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้ พี่จำได้ไหมคะ ตอนนั้นที่พี่กับแม่ไปส่งฉันที่ต่างประเทศเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือ พี่ฉันไม่อยากไปเรียนเลย
นี่หยุดร้องไห้ได้แล้วพระพายลูก
แม่คะหนูคิดถึงพี่แล้วก็แม่นะเธอน่าตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวพี่จะหาเงินให้น้องสาวคนเดียวเลยเออแบบนี้แล้วไม่อยากจากไปเลยอะพี่สาวตอนนั้นที่พี่ไปส่งฉันเรียนหนังสือที่ต่างประเทศกับแม่ฉันคิดถึงมากๆเลยแหละ ฉันกับพี่อาร์ตก็ได้เจอกันบนเครื่องบิน เพราะว่าเราจะไปสถานที่เดียวกัน
น่ารักจังเลยอ่ะ เออชื่ออะไรเหรอ เรามาทำความรู้จักกันดีไหม
แล้วตอนนั้นฉันไม่ได้ไปเรียนเลยค่ะเพราะว่าฉันท้องกับพี่อาร์ตน่ะ เราจะทำยังไงกันดีน่ะ หนูท้องอ่ะ แล้วฉันก็ไม่กล้าบอกครอบครัว ไม่กล้าบอกพี่จนตอนนั้นที่ฉันอยู่ต่างประเทศฉันมีลูกสาวหนึ่งคนกับพี่อาร์ต เรื่องราวมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดนะสิพี่ฝากลูกหน่อยนะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้นอนหลับฝันดีนะลูกแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
หลังจากวันนั้นวันที่พวกเราไปกินข้าวพี่อาร์ตก็ได้เอาขนมให้ลูกกินตอนนั้นพวกเรายังเด็กมากๆพวกเรายังไม่รู้จักรับผิดชอบ
เอ๊ะลูกพ่อเฮ้ย
คายออกมานะลูกลูกเป็นอะไรนั่นน่ะ
ขนมติดคอลูก
ไม่นะไม่สุดท้ายลูกของฉันก็เสียชีวิต
พระพายอย่าไปจากพี่เลยนะ
ฉันโมโหให้พี่อาร์ตมากๆฉันเลยคิดว่าจะกลับมาที่ประเทศไทยฉันรับไม่ได้ที่พี่เขาทำลูกเสียชีวิต
ยังไงซะพี่จะต้องตามไปหาหนูที่ประเทศไทยให้ได้
ตัวของฉันเองก็ยังเรียนไม่จบเลยพี่ฉันเสียใจมากที่ต้องกลับมาแบบนี้แล้วฉันก็ได้กลับมาหาพี่นี่ไงล่ะหลังจากที่ฉันกลับมาไทยได้แค่สามปีพี่อาร์ตเองก็ตามมาหาฉันไงล่ะ
เอ๊ะพระพายหรือเปล่านะคือหน้าคล้ายพระพายเออคือว่าเธอชื่ออะไรอ่ะฉันคงจะไม่เสียเวลาหาพระพายแล้วแหละเพราะว่าฉันเจอคนรักคนนี้แล้ว
ตอนนั้นพี่อาร์ตก็ยังไม่รู้ว่าพี่พระแพงน่ะเป็นพี่สาวของฉันเมื่อตอนที่พี่พาพี่อาร์ตมาบ้านฉันตกใจมากๆพี่เขาคบกันงั้นเหรอและหลังจากนั้นฉันเอาแต่หลบเห็นว่ามันเป็นพี่ฉันก็เลยอยากจะให้พี่มีความสุขจนวันนั้นที่พี่อาร์ตขอพี่แต่งงาน
แต่งงานกันนะครับพระแพง
แต่งแต่ง ในวันนั้นที่พวกพี่จะจัดงานแต่งงานกันฉันก็คิดว่าฉันจะหนีออกจากบ้านเพราะว่าพวกเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้หรอกแต่วันนั้นน่ะฉันไปนั่งร้องไห้คนเดียวที่มุมห้องแล้วอยู่ดีๆโชคชะตาไม่รู้เล่นตลกอะไร
ฉันเอาแหวนไว้ไหนเนาะ
สุดท้ายแล้วฉันกับพี่อาร์ตก็ได้เจอกันอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกันแล้ว
พระพายนี่เธอเป็นน้องของพระแพงงั้นเหรอ
ความลับแตกแล้วสินะ
ที่ผ่านมาพี่ตามหาเธอมาตลอดเลยนะ
เธอไม่ต้องมาพูดเลยพี่จะแต่งงานกับพี่สาวฉันแล้ว
พาย
พายเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่
ฉันขอโทษแล้วกันนะฉันผิดเอง
นี่พวกเธอถึงกับมีลูกด้วยกันเลยนะทำไมถึงไม่รีบบอกพี่ให้เร็วกว่านี้ล่ะรู้ได้ไงน่ะไม่โกรธหนูหรอพระพายน้องของพี่ดูเหมือนว่าพี่สาวของเธอก็ให้อภัยหลังจากนั้นพวกเธอก็ปรับความเข้าใจกันพี่สาวของเธอก็ได้พามาร้านอาหารแห่งนี้ร้านนี้พี่พามาทำไมหรอน่าตามพี่มาเถอะนะเราไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้ากันนานแล้วพี่ขอโทษนะต้องขอโทษน้องน้องนี่แหละต้องขอโทษพี่นะเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะนะพี่เองก็คงจะไม่แต่งงานกับอาร์ตแล้วแหละไปกินข้าวกันเถอะน้องรัก
วันนี้มาสองท่านใช่ไหมครับเชิญด้านในได้เลยนะครับ
เออขอบคุณมากเลยค่ะเหมือนว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายของพี่สาวที่จะทำเพื่อน้องเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันพระพายช่วยกินข้าวแล้วก็นั่งรอที่นี่นะกินให้อร่อยอร่อยแล้วกัน
โอ้พี่พระแพงหนูรักพี่มากๆเลยนะ
เอาละมันถึงเวลาของพี่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพี่พี่จะถือว่ามันเป็นคำอวยพรให้กับน้องสาวของพี่นะ
พี่จะไปไหน
ยายคะฉันพร้อมแล้วค่ะ
เออแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้จริงๆนะเออเธอจะไม่สามารถกลับมาได้เลยนะ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายฉันจะทำเพื่อน้องสาวของฉันค่ะช่วยแลกชีวิตฉันกับเด็กคนนั้นหน่อยนะคะดูเหมือนว่าเธอต้องการแลกชีวิตเพื่อที่จะให้หลานสาวของเธอนั้นกลับคืนมา
หากเทียนนี้ดับลงเธอจะกลับมาไม่ได้นะฉันจะให้เธอย้อนเข้าไปในอดีตอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอไม่สามารถกลับคืนมาได้เธอต้องเข้าไปขัดขวางไม่ให้เขานั้นมาร้านอาหาร
ค่ะฉันรับทราบ
ดวงวิญญาณของเธอจะติดอยู่ในนั้นตลอดไป
และแล้วเธอก็กลับมายังเหตุการณ์ตอนที่พวกเขายังอยู่ด้วยกัน
โอ้ยเจ็บชะมัดเลย
เราต้องไปเปลี่ยนเหตุการณ์ไม่ให้เขาสองคนนั้นไปที่ร้านอาหารไม่งั้นเด็กคนนั้นจะต้องตายนี่พวกเขาอยู่ตรงไหนแล้วล่ะเนี่ย เอ๊ะ เหตุการณ์ในวันนั้นก่อนที่เด็กจะตาย พวกเขาก็กำลังจะพากันไปร้านอาหารแห่งนั้น พี่อาร์ต ฉันหิวข้าวแล้ว
เอองั้นเราก็ไปกินข้าวกันเถอะพี่ก็หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไปไม่ได้นะ ถ้าไปตอนนั้นได้ตายแน่ๆเลยหลานฉัน ไม่ได้การละ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างตอนนี้พวกเขาสองคนในอดีตมองไม่เห็นฉัน
เอ๊ะลูกร้องทำไมเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
จังหวะนี้แหละอาร์ตเดินมาแล้ว ฉันต้องโยนลูกหิมะใส่หน้าเขา นี่แน่
โอ้โอ้โอ๊ยอะไรเนี่ยเออเออจะอ้วก
เป็นอะไรนั่นน่ะพี่ เข้าบ้านกันก่อนไม่ต้องไปแล้วร้านอาหารน่ะ
โอ๊ยปวดหัวชะมัดเลย
ในที่สุดเธอก็สามารถหยุดเหตุการณ์นั้นได้ตอนนี้ชีวิตไข่ฉันก็ได้ดับลงแล้ว
ได้
ฉันได้ช่วยน้องสาวแล้วก็ลูกสาวของเธอไว้
ลาก่อนนะ
แล้วเธอก็ได้กลายเป็นน้ำแข็งสลายหายไปในที่สุด เวลาก็ได้คลาดเคลื่อนไปหมดฉันมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย
นี่
เกิดอะไรขึ้นนะ
เธอทำได้แล้วสินะพระแพง
ฮะ
นี่ลูกสาวของเธอใช่ไหมล่ะสาวของเธอมาใช้บริการที่ร้านฉัน
พี่
และเขาก็ได้มอบของขวัญนี้ให้เธอและคุณ
ไม่จริงยายก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเธอฟังว่าพี่สาวของเธอนั้นได้เสียสละชีวิตเพื่อย้อนอดีตและเวลานำพาเจ้าตัวเล็กหรือลูกของเธอกลับคืนมาให้นั่นเองจบแล้ว
โอ้โห
ละครก็ได้จบลงแล้วนะคะ พี่พระแพงกับน้องพระพายน่ารักมากๆเลย
สำหรับ
ใครนะคะต้องการแต่งแบบพี่อาสามารถแต่งได้เลยนะรู้สึกชอบร้านนี้มากๆเลยค่ะพอใส่กับคริสต์มาสดูเหมือนเป็นร้านอาหารที่อบอุ่นมากๆแล้วก็วันนี้พี่อายขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
ยาย มัน Candy Pinky.